โครงการออนไลน์ เด็กเขาก็จะรู้จัก กลับมาที่เรื่องเดิมเราว่าคุณภาพคืออะไรครับ ใครจะตอบเอ่ยใครจะตอบเอ่ย คุณภาพคืออะไร สมมติว่าเป็นข้อสอบว่าใครสอบข้อนี้ได้ถึงจะผ่านหลักสูตรนี้อบรมนี้
นี้มาอบรมโครงการพัฒนาการเรียนการสอน ระดับปฐมวัยแรมพระนินทร์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
มูลเหตุจูงใจ สิ่งที่เป็นมูลเหตุก็คือหนึ่งต้องเสียสละในฐานะที่เราเป็นคุณครู ในเมื่อ ไม่มีคุณครูสอนอนุบาลคุณครูคนเก่าย้ายหมดไป ท่านผู้บริหารก็จะพูดว่าใครเอ่ยอาสาที่จะสมัคร ชั้นประกอบกับ รักในอาชีพครู จึงตกลงว่าผมครับผมอาสาสอนอนุบาลครับด้วยความเต็มอกเต็มใจครับ น้อยคนนั้นนะครับที่จะได้เลื่อนระดับลงมา เสียนแต่ early เราจะได้เลื่อนระดับชั้นจากอนุบาลขึ้นไป อนุบาลเป็นสิ่งที่ อยากสอน เด็กน่ารักน่าเอ็นดู นะ สังเกตเวลาเราเดินไปมาเกาะแข้งเกาะขาใช่ไหมครับเรียกแม่แม่ป้าป้าใช่ไหมครับ คุณครู ยายยาย เราคุณภาพคืออะไรเอ่ย ท่านแรกตอบคุณภาพคือดีดีที่สุด คุณภาพของอาจารย์คือ
แนวคิดที่อยากจะให้เกิดขึ้นครับ
แนวคิดที่อยากจะให้เกิดขึ้นซึ่งเป็นแนวคิดที่เป็นไงครับ
ดีครับ
ดี ครูปฐมวัยเราถามยังไงตอบได้หมดเลยครับเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆ แนวทางที่ดีผลมันก็เกิดดี ขอบคุณมากเป็นการช่วยอธิบายสิ่งที่พ่อเขตกำลังทำว่า คุณภาพก็คือคุณภาพที่เรากำลังพูดถึงหน้าที่ของเราก็คือคุณภาพนักเรียนใช่ไหมครับ มาตรฐานในหลักสูตร มาตรฐานการศึกษา เพราะฉะนั้นคุณภาพก็คือคุณภาพตามมาตรฐานทางโรงเรียนเรามีคุณภาพ ตัววัดคุณภาพใหญ่ที่สุดก็คือโรงเรียนได้รับประกันจากองค์กรภายนอกสมศ.สมศ.เป็นคนมาประทับว่านี่โรงเรียนนี้มีคุณภาพ คนทั่วไปก็ยอมรับนับถือโอ้ใช่จริง เพราะฉะนั้นคุณภาพก็คือคุณภาพตามมาตรฐานเวลาเราจะทำโรงเรียนให้โรงเรียนมีคุณภาพก็คือโรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานเวลาเราจะสอนให้นักเรียนมีคุณภาพก็คือเป็นไปตามมาตรฐานหลักสูตร คิดวิเคราะห์เขียนเป็นยังไงคุณลักษณะที่พึงประสงค์เป็นยังไง แปลความและอะไรต่างๆนานามันก็อยู่ที่วางที่มาตรฐาน จึงวางตรงว่าเขตพื้นที่กาฬสินธุ์เขต2ของเราจะเป็นเขตหนึ่งในหลายเขตพื้นที่ที่เป็นเขตที่มีคุณภาพ เอาธงแดงๆไปปักไว้ ธงแดงๆที่โบกสะบัดอยู่คือธงคุณภาพ ตัวชี้วัดว่าธงแดงนี้เป็นธงแดงของแท้ของจริงไม่ใช่แดงนปช คือมีตาประทับของสมศนั่นก็คือทุกโรงเรียนได้รับการรับรองจากสมศ และระบบทฤษฎีก็จะยอมรับว่าสมศตีตาแสดงว่ามีคุณภาพจริงไม่ได้โกหกหลอกลวง จึงตั้งธงว่าภายในปี58ทุกโรงเรียนต้องผ่านสมศ ทางที่ดี เราก็กำหนดแนวทางที่ดีที่เหมาะในการที่จะไปถึงธงให้ได้ แนวทางตรงนี้คือแนวทาง4 คูณ 4ไปถึงธงธงคือคุณภาพ4 คูณ 4คือคุณภาพ เป็น paper แจ้งมายังโรงเรียนผู้บริหารเป็นแนวปฏิบัติไปยังครู4 คูณ 4มี2ระยะแล้วปี3ปี4ไปจนถึงปี58 4 คูณ 4ปีแรกผ่านไปแล้วโดย4ตัวแรกเป็นหลักกว้างๆใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่เพราะเกตจะเป็นหลักคิดในการทำงาน4ตัวแรกก็คือแนวทางการทำงาน 1การทำงานของเขตพื้นที่ จะทำงานที่อยู่ภายใต้ความเป็นจริง ตามหลักทางสายกลางว่า พื้นฐานเรามีอย่างนี้ คุณครูเรามีเท่านี้ทรัพยากรเรามีเท่านี้เราก็คงจะไม่เอาหรูว่าเขตเราจะเป็นเขตที่ดีเลิศประเสริฐศรี ใช้ในการบริหารทุกเรื่องยึดความเป็นกลางไม่ว่าการบริหารงานบุคคล การบริหารงานการเงินงานทั่วไป ยึดทางสายกลาง ทางสายกลางคือตามความเป็นไปได้นะครับเท่าที่ศักยภาพเรามี สองสิ่งที่สองก็คือทำงานบนพื้นฐานมีทฤษฎีรองรับ ถ้าเราเชื่อเราก็ สร้างหรือทำอย่างเต็มใจ ถ้าเราไม่เชื่อเราก็ อาจจะทำได้ไม่ดีแต่ผมเชื่อในสิ่งที่สามารถที่จะทำได้ เป็นขั้นตอนคร่าวๆเช่น จุดดีจุดเด่นจุดด้อยจุดเสียอะไร แล้วเอาข้อมูลเหล่านั้น มากำหนดแนวทางการทำงาน และกำหนด กิจกรรมรองรับกิจ นะฮะก็อาจจะเป็นโครงการอาจจะเป็นกิจกรรม การนำหมวดหมู่ตรงนี้นำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่างก็คือทำแผนแผนนี้เรียกว่าแผนกลยุทธ์ เป็นแผนพัฒนาแต่จะเอาไปทำมันเอาตรงนี้ไปทำไม่ได้ต้องมาทำแผนย่อยก็คือแผนปฏิบัติการประจำปี แต่กระบวนการบริหารกลยุทธ์มันชัดเจนในประเด็นต่างๆก็เลยเลือกเชื่อมั่นในทฤษฎีนี้ว่าจะทำให้เกิดคุณภาพงานต่างๆครับ ก็ยึดหลักมาเป็นแนวทางทำงานว่างั้นเราจะทำงานภายใต้หลักคิดนี้ จึงเห็นหลายเรื่องหลายประเด็นที่ได้ถ่ายทอดในลักษณะนี้ออกไป เช่นกระบวนการที่พัฒนาผู้บริหารเชิงกลยุทธ์ไปอบรมให้ท่านมาทำแผน ก็ได้บ้างในระดับหนึ่งก็ต้องไปดูแลกัน